สวัสดีครับ ผม zeebin Z W E B A N zeebin ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสาม นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำฟาร์มวัวแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยรบกวนทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ โอเค ขั้นแรก เราต้องเตรียมของตามนี้ก่อนนะ นี่เตรียมนิ้วเลยนะครับ ที่สำคัญต้องมี dispenser ด้วยนะครับ แล้วก็มีถังลาวา แล้วคราวนี้ ให้เราต่อบล็อกขึ้นมาสามบล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำอันนี้ทิ้ง แล้วก็ทำเป็นสามคูณสามข้างบนอย่างนี้นะ โอเค ต่อไปให้เราวางกระจกนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ เป็นแบบนี้ เป็นแบบสามคูณสามนะ โอเค ปึ๊บ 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 โอเค แล้วก็บล็อกกันข้างบนอย่างนี้นะครับ ให้มันเท่ากันวางไปเลย นี่ วางแบบนี้ โอเค เสร็จแล้วให้เราวางบล็อกขึ้นมาอย่างนี้ปั๊บปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วให้เราวางป้ายปิด อย่างนี้ แล้วให้วางต่อกันมาสามอันนะครับ โดยการให้เรากดชิป แล้วก็วางซ้ำอย่างนี้นะครับ กดชิป แล้วก็วางซ้ำ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราวางน้ำปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้น้ำมันไหลเข้ามาใส่อย่างนี้นะ นี่ถ้าเราสังเกตถ้าเราทำถูกก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ไหลตกออกมาแปะ โอเค เสร็จแล้ว ให้เราต่อซ้ำขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้ใช้ตัวนี้เป็น stone brick หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่มันกันไฟ ให้วางอย่างนี้กั้นเอาไว้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ตัววัวมันตกลงมานะครับ โอเค เสร็จแล้วให้เราวางบล็อกลงมาอย่างนี้นะครับ วางต่อมาอย่างนี้เลย นี่วางอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วางอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ให้วางต่อมาอย่างนี้ แล้วก็ใช้กระจกในการปิดนะ อย่างนี้เลย ปิดขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ ปิดทำไมมันสุดเลย นี่ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ โอเค ขั้นตอนต่อไป ให้เราวางกล่องอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวเครื่องดูดเนี่ย hopper ในการวางอย่างนี้ ให้มันเต็มช่องประมาณนี้นะ เสร็จแล้ว เราทุบเนี่ยก่อน โอเค ให้เราวางป้ายนะครับ อย่างนี้ เหมือนกัน เหมือนกับข้างบนเลยนะ ปึ๊บ ออกไปก่อนไอ้หนู ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย โทษ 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 แบบนี้นะครับ อ่ะ จะมืดละ สักครู่ โอเค เสร็จปุ๊บให้วางประมาณนี้ แล้วก็ใช้ dispenser นะครับ วางตรงนี้ ปั๊บ แบบนี้นะ โอเค แล้วก็อุดไว้เหมือนเดิม แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราใส่ลาวาเข้าไปข้างใน dispenser นะครับ แล้วก็ใช้ตัวปุ่มกด วางลงไปนะครับโดยการกดชิปเป็นการวางนะ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็ง่ายๆครับ ให้เราไปหาวัวมาสัก คู่ คู่หนึ่งหรือไม่ก็สองคู่แล้วแต่คุณนะครับ นี่เราทำทาง เราทำทางให้ตัววัวขึ้นมา อย่างนี้ก่อน โอเค เสร็จแล้วให้เราไปล่อวัวมาด้วยข้าวนะครับ ขึ้นมา ล่อวัว ให้ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้ว ล่อวัวมานะฮะ เสร็จปุ๊บ ให้เรา ตีน้องให้ตกลงไปข้างล่าง ดันก็ได้ ไม่ต้อง ไม่ต้องไอ้นี่ โอเค น้องก็จะลงไปละ ฟึบ แบบนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็ง่ายๆนะครับ ที่การที่เราจะได้เนื้อวัวจากฟาร์มนี้ก็คือการให้อาหาร น้องวัวแบบนี้ให้มันผสมพันธุ์กันใช่ไหม พอมันผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บ ลูกของมันเนี่ยที่เกิดออกมาเนี่ยจะตกไปข้างล่าง แบบนี้นะครับ แล้ว เราก็ต้องรอน้องโต นะครับ แล้วเราก็จะได้ฟาร์มเนื้อแบบง่ายๆ แบบ simple simple อ่ะเดี๋ยวผม เร่งการเจริญเติบโตน้องก่อน โอเค วิธีการ วิธีการทำให้วัวมันโตเร็วนะครับ โดยการให้ ให้ข้าวน้องนะครับ ให้เยอะๆ ให้ไปแล้วน้องมันจะโตนะครับ ให้ไปก่อน ไม่รู้มันจะโตตอนไหนนะ อ่า โอเค ตอนนี้ วัวของเราได้โตเป็นที่เรียบร้อย แล้วขั้นตอนง่ายๆที่เราจะได้เนื้อแบบเผาแล้วกับวัวตัวนี้นะครับ โดยการกดปุ่มนี้ มันอาจจะทารุณกรรมไปหน่อยนะ แต่ว่ามันจำเป็นว่ะ ตายไปเถอะไอ้หนู เสร็จปุ๊บ ตัว hopper เนี่ยก็จะทำการดูดเนื้อ เข้ามาอยู่ในกล่องของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบฟาร์มวัวแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปต่อไปจะสอนทำอะไรก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ